ห้าสี่
เอาผมไม่สวยเลย
ห้าสี่สามสอง
ฮัลโหล เขินอะ
ทำอะไรอยู่คะ
เราเตรียมตัวจะไปภูลมโลนะฮะ
คุณเตรียมตัวด้วยอะไรคะ โอเค
Oceans apart and it's heavy on my heart. Rolling a roll, but my rolling came too slow. I'm happy, you know.
สวัสดีค่ะ เราจะมาเปิดรายการต่อ
สวัสดีค่ะ
จะไม่ล่มจริงหรือเปล่า
เรามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง เราจะรอดค่ะ
เราจะถึงกี่โมง
ประมาณสองทุ่ม
เรา
ขณะนี้ก็
มีแผนเที่ยวอะไรบ้างคะ
ที่แผนค่ะ
แผนแผนวันต่อวัน
วันต่อวัน
แผนก็คือ
แผนพรุ่งนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวคืนนี้ไปคิดกัน
วันนี้ก็คือเราจะขึ้นไปข้างบนยังไงก่อน
<laughs> ไปถึงที่พักก่อนแล้วกัน โอ้ในที่สุดเราก็ถึงที่พักแล้ว
เอาเหรอ sorry
Sorry
sorry guys
don't worry
เวียนหัวมากไม่ไหวแล้ว
หิวมาก
ใช่เมื่อกี้เราได้พักผ่อนเอาหัวลงหมอนไปแล้วรู้สึกดีขึ้น ว้านี่คือแดจังกึม อูนาราอูมี นี่เหรอคะ โอ้หน้าเราก็คือพร้อมอ้วกตลอดเวลา <laughs> ตอนนี้
จริง
ยาวมาก
มาก
หน้าแบบเพลียจิตสุด
อื
เมือกมาก
ม เออที่พักเรา
ที่พักก็เลิศอยู่ดีแค่เห็นที่นอนก็รู้สึกดีแล้วอะตอนนี้อุ้ย
ดีมาก เลิศเลิศนี่เราก็อาจจะตกใจคุณคนนี้เขานิดหน่อย
เยอะ
โอ้เต็มหม้อแล้ว
ฮัลโหล น่ากลัวมากเลย
เอาลงรถก็ไม่สุก
ฮัลโหล เฮ้ย
เอา
เปล่า เราดูพระอาทิตย์ขึ้นจากที่พักกันนะคะ ไม่รู้ว่าดูได้ไหม แต่เดี๋ยว ไปดูกัน <laughs> สวัสดีค่ะ อันนี้หัวคุณพร้อมลงหม้อสุกี้หรือยังคะ
พร้อมแล้ว เออ เครื่องนวดหัวแบบพกพา
อ๋อ
มันก็เป็นประโยชน์ของขาตั้งกล้อง
เออรอมันขึ้น
รอพระอาทิตย์ขึ้นก่อน
เฮ้ย
แสงพระอาทิตย์สวยมาก
อ่าทุกคนไหนอะพระอาทิตย์
โหบัง
นะคะ แปะสิคะ
ขออันนี้ออกก็ได้
อันนี้คือวิดีโอนะคะยังวิดีโอ
ดึง
อ่ะนี่
อยู่นะคะ มันไม่เห็นเลยก็จะโฟกัสหน้าเราไปเรื่อยๆ
ทำไมมันลงหรือเมฆมันบัง
พระอาทิตย์ของเราหายไปไม่เราถ่ายตัวลงอ๋อ <laughs> เออเมฆมันบังปะ
เอาเหรอ
มันขึ้นหลังเมฆอะดูไฟไฟขึ้นหลังเมฆ
เอออุ้ยแสงอันนี้สวย มันเหมือนภาพวาดเลยอะทุกคน
มันเหมือนไฟเรียกกระเทย
อุ๊ย
ใคร
นี่นะคะเราก็จะไปลุย
ผ่านมา
ไปลุย เอ๊ะเอาแพลวหาย อ๋อนั่นคือแพลวคนนึกว่าตัง
อุ้ย
เดี๋ยวนะ
ขาตัง
คือ
ไก่ เฮ้ยนี่ไงเจอ
ดอกกำลังจะบาน
อุ้ยดูปะ
เขามองอะไรกันนะ
ว่ากี่หนใจ เหนื่อยไป เหนื่อยมา กับชีวิตเทวกวนใคร จะเข้ามา ไม่ออกไป อยากจะพบรักสักคน
ค่ะอยู่บนภูทับเบิกเอ้ยไม่ใช่ ภูลมโลแล้ว เขาบอกว่าฝั่งตรงข้ามเป็นภูทับเบิก โอ้ย มองเห็นไหม อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มีอะไรจะกล่าวไหมคะ
ก็คือสวยมาก
ใครคะ
เรา สวยมากจนไม่รู้ว่าจะแบบ
อ่ะรีวิว
อธิบายยังไง
คือดอก วันนี้วันที่สิบเก้ามกราดอกไม้ยังออกไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่หรือไม่เลย มีบ้าง ไหนน้องแพรวถ่ายอะไรคะ
ใบอ่อนม้วนงอค่ะ
อะไรนะ
ใบอ่อนม้วนงอ
ไม่อ่านวันเนี้ย
ต้นต้นมันต้นอะไรวะเนี่ย
เฟิร์น หรือเปล่า
ยาใบอ่อนม้วนงอ
เปลี่ยนชีวิต
สักคำให้กันได้
สวัสดีฮะ รอ
ไหม
เออเออร้องไม่เป็นนะ
หัวใจ
ลมเจ้าเอ๋ย
รอคำ
จ้า
คนละเรื่อง
รู้จักเรื่องเดียวกัน
โอ้ย
เฮ้ยมันสวยมาก
ชื่ออะไรอ่ะพระเอกชื่ออะไรนะ
เอกชื่อหมากปริญ
ไม่ใช่ ชื่อในเรื่อง
คนละเรื่อง
อ่าชื่อในเรื่องสิ
โอ้
อือหือ
ขอบคุณค่ะ
อืมอร่อย
ไปไหนจ๊ะ
จะเอ๋
อ๋อ
ไปไหน
ชื่ออะไรจ๊ะ ชื่ออะไรจ๊ะ
ยิ้มหวาน
ชื่อเก๋ง
เก่งค่ะ ไปขายของหรือเปล่าคะ
โอ้ยน่ารัก
ได้ไปขายไหม ขายอะไรบ้าง จะไปนอนแล้วเหรอ บ๊ายบาย เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปดูนะ
ขันเข้า
โอ้ยโอ้
ถึงตลาดนัดเด็กน้อยแล้ว ไปดูกันนะคะว่าในนี้จะมีอะไรบ้าง
แสงไฟ บอกเป็นคนที่เมา เอาที่พอดิ้งไว้ถ้าดนตรีมันเร้าใจ
อ่าขอบคุณ
แข่งกับสาย
ขอบคุณที่มาเยือน
ได้สบตา
ว้าว
คน เหมือนมนต์สะกดหัวใจ หันมา ยิ้ม
เฮ้เราจะไปทัวร์ตลาดนัดกันแล้ว โอ้ย น่ารัก
ได้เลยว่าคือเธอไม่ใช่ใคร ฉันรออยู่ ฉันรออยู่ ฉันรอ
อุ้ยนี่ไงนะเดชน์
ไหนคะ
กินนะเดชน์ก่อน
ไอแบร์
อันนี้ก็ด้วย อ่ะอันนี้ก็ณเดชน์เอาณเดชน์หมดเลยณเดชน์ทุกรูปเลยอ่ะ
เฮ้ย ซูมออก ไหนอ่ะอ่ะเราจะมาสัมภาษณ์นะคะ สัมภาษณ์อะไรดีคะ
ณเดชน์เต็มไปหมดเลย
สวัสดีค่ะ มีอะไรจะพูดกับกล้องหน่อยได้ไหมคะไม่มีเลยเหรอคะ
ไม่มี ไม่มีค่ะ
อันนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่หมู่บ้านภูหินล่องกล้าแล้ว เอ้ยบ้านล่องกล้า อืม เป็นเด็กน้อยเต็มไปหมด ว้าว แล้วก็ตลาด เดี๋ยวเราจะลงมาซื้อของแล้วเราไปเดินดูก่อนดีกว่า
การมาของฉันเนิ่นนานฉันมองอยู่ ฉันดูอยู่ ว่าคงเป็นเธอคนที่ฉันต้องการสักคนที่คงจะไม่ผ่านไป สักคนที่คงไม่ทำร้ายหลอกกันและคนคนเดียวที่จะเป็นคน
เวทีตลาดนัดเด็กดอย
บอกได้เลยว่าคือเธอเท่านั้น
ตอนนี้หลังคา
สักคนที่คงไม่ทำร้ายหลอกกัน
ส้มอะไรนะคะส้มชื่อพันธุ์นี้ชื่อพันธุ์ไหม ไม่มี <laughs> เอาถุงหนึ่ง
ไม่ใช่ใคร No เธอ เมื่อเข้ามา อย่าเพิ่งไป เปลี่ยนชีวิตฉันได้ไหม
เห็นไหม
ลมเจ้าเอ๋ยจะพารักมาโอ้ยตก ไหนแพลวร้องเพลงต่อสิ
มาสู่ใจที่เคยอ้างว้าง
อ้างว้างมานาน ขอบคุณ ทำให้ตัวฉันมันจะรักที่รอ
ตอนนั้นเป็นกาแฟ
ว้า
ลมเจอ
วแดด
ในพระอาราบิก้า อาราบิก้าก็พอไม่ต้องพระ เธออย่า
จัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โดนบล็อกค่ะ
<laughs> ลา
รอเกอร์เลยเมื่อไหร่จะปลดล็อก
เพราะว่าใจอยากจะรักใครจริงจัง ไม่อยากต้องเสียใจ ไม่อยากต้องผิดหวังเหมือนทุกครั้งที่แล้วมา
คือยืนบอกทางเราอยู่ตรงนี้
ขอ วอนให้ลมจงอย่าพัดให้รักแท้ต้องจากไป วอนสายลมได้ไหม
มีไกด์อยู่นะทุกคน
ให้เธอไม่ต้องจากกันไป ไม่มีวันที่ต้องเสียใจเท่านั้นได้หรือเปล่า
สู่ใจ
ที่เคยอ้างว้างมา
อ้างว้างมานาน
อยากขอบคุณเหลือเกินอ่ะต่อต่อต่อเพลงก่อน อยากขอบคุณเหลือเกิน ร้องไม่เป็นนี่ก็ไม่ร้องไม่
ท่อนฮุกเลยละกัน
สามสี่ขอ วอนให้ลงจงอย่าพัด
ให้รักแท้ต้องจากกัน
เขาจะวอนให้เราเลิกร้อง
ได้ไหม
ให้เธอไม่ต้องจากกันไป
ไม่มีวันที่ต้องเสียใจเท่านั้นได้หรือเปล่า อยากเป็นคนสุดท้ายที่ใจเธอนั้นต้องการ
หุ่มยา ตอนที่ตอนที่อยู่ภูกระดึงอะแล้วปลามันจะไล่ตามพวกแกคือหุ่มยาสักอย่าง
น่ากลัวมากนี่ก็วิ่งหนีสุดขีด
นี่นะคะ มาในธีมสาวพีชพีช ฆ่าได้อย่าไม่ได้ นี่นะคะ เดี๋ยวยังยังยัง
อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ใส่สิคะ
เออ อย่างเงี้ย
ใส่สิคะ
ใส่ยังไงก็ใส่ไม่เป็นเหมือนกันอย่างเงี้ย
ในอะไรนะ Dream อะไร Dream Dream Catcher
อ๋อนี่เครื่องรางดักฝัน
Nightmare ค่ะ Nightmare
คือเราดับฝัน
นี่
Nightmare
ให้รักเธอต้องจากไป วอนสายลมได้ไหม ให้เธอไม่ต้องจากกันไป ไม่มีวันที่ต้องเสียใจเท่านั้นได้หรือเปล่า
อืมนี่มีขายของ เยี่ยมชม อืม กินเลยฮะ
ชาเขียวฮะลอกเพื่อน
เฮ้ยอร่อยอยู่นะ เป็นไงบ้างฮะ
อร่อย
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
นี่ก็มีอันนี้ด้วย น่ารัก
น่ารัก
อะไร มองไม่เห็น
มันคือที่หุ้มกุญแจ มันเรียกว่าอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
อืม
โอเค นั่งชิงช้ากัน ฉัน ก็คือไม่ต้องไปเที่ยวไหนแหละ ก็คือเที่ยว ที่ที่พัก ลงมาถึงเก้าโมงกว่า
ให้รักเราโบยบินอย่างใจที่มันควรจะเป็น ฉันนั้นไม่ขอสิ่งใดให้มากเกินกว่าเหตุผลที่คนเราจะรักกัน เพราะรักที่แท้มีกำแพงกี่หมื่นพันไม่อาจขวางให้สองใจมาพบเจอฟ้าดูห่างจะบินไกล
ท่ามกลางธรรมชาติ ขายป่า อันนี้คือเอาออกจากหัวไม่ได้ค่ะมีหลายอันมาก เฮ้ย เฮ้ย ไม่ได้ เราจะหนีไปด้วยกัน อัลโหล คือวิวเวอร์ เออวัน
นี่ก็เลือกอันลีนมาให้เลยเนี่ย เออคิดว่าเพื่อนอ่ะน่าจะชอบลีนลีน
เย้ย
โอ้ย I'm so sorry
เย้ยเปล่านี่ก็เที่ยงแล้วนะ
มีลูกชิ้นด้วย
<laughs> เย้ finally.
อาจโรยด้วยความน้ำให้ลองถามใจเธอเองดูอีกครั้งให้มั่นใจ